สวัสดีครับนักเรียนนั่งลงครับ อ่ะ เป็นยังไงบ้างเช้าสดใสนะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ไปหน้าที่ 21ได้บ้างว่า สัตว์มีกระดูกสันหลังมีกี่ประเภท โอเคโอ้ชื่นใจนะครับอ่ะประเภทที่ 1 หน้า 21 ประเภท กลุ่มปลา นี่ปลานะครับ ปลาหายใจโดยใช้ กลุ่มต่อไป โอ้สัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนี้พิเศษเหมือนกัน มีทั้งกลุ่มที่เลื้อยเอา กับกลุ่มที่คลานนะครับ กลุ่มที่เลื้อยเช่นงูคุณครูจะให้เอาความรู้ของนักเรียนที่มีนะครับ มาใช้ประโยชน์ในการเล่นเกมว้าวเกมเศรษฐีนะครับตื่นเต้นนะครับ นี่นักเรียนทุกคนจะได้เล่นนะครับครูจะแบ่งเป็นกลุ่มแล้วกันเนาะเพราะว่ามีแค่2ชุดนะครับ กลุ่มละ6คน แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ6คนเล่น
ที่หนึ่ง
อ่ะย่างเอายิก
ที่หนึ่ง
ย่าง
ที่หนึ่ง
ย่าง
ที่หนึ่ง
เอา
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งได้แล้วเอาต่อ
ที่สอง ที่สอง
มา1 2 3 1 2 3เสียงดวงกันอ่ะจับเสียงดวง
จับเลย
จับเงินได้
ได้เงินไหม
อาจจะเสียเงินก็ได้เสียงดวง
เอามันได้นะคะคุณมาเสียเงินได้ โชคดีได้รับเงิน100 บาท
โอ้โชคดี อันที่สอง
5 โน
โอ้
3
อย่าลืมนับเงินด้วยนะว่าครบ 3,000 หรือยัง
ต้องได้ครบ 3,000 ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
เห็นนะเนี่ยนับเห็นนะเนี่ย ตอนนี้เธอต้องกลับไปนะไป
อื
ไป
ม
โชคดีได้รับเงิน200 บาทเฮ้ยทำไมมีแต่คนโชค
โอ้โชคดีจัง
ลงมาเป็นสัตว์เก่งมากหนึ่งสอง
ไหม ต้องเรียนจบมา
ทำอะไรก็จะหมดก่อนหนึ่งสองสาม
ดวง ปลาทอง
พยูนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีกระดูกสันหลัง พยูนหรืออูฐ
อูฐ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ช้าง
โอเคเป็นยังไงบ้างเล่นเกม
สนุกมาก
เออน่ารักจังมา เดี๋ยวคุณครูจะ มาช่วยเราสรุปแล้วกัน ก็มีนะครับมาเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกัน เดี๋ยวครูจะสุ่มขึ้นมาหนึ่งใบ ตึงเอาตัวนี้แล้วกันตัวเล็กๆมี
แรดเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนม
นม ถูกต้องแรดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวที่วิ่งเร็วแข็งแรงแข็งแรง ม้า
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
เลี้ยงลูกด้วยนม ขนสีชมพูยืนขาเดียว
จำพวกนก
ฟลามิงโก้จำพวกนก จระเข้
เป็นสัตว์เลี้ยง
เลี้ยงคลานหมูอูฐ
เลี้ยงลูกด้วยนม
เลี้ยงลูกด้วยนม อินทรีขาว
สัตว์ปีก
สัตว์ปีกจำพวกนกนั่นเองโคอาล่า
เลี้ยงลูกด้วยนม
เขาจะอยู่พวกเดียวกันกับจิงโจ้นะวันนี้นะครับ จะให้นักเรียน ทำความรู้ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ เป็นผลงานของเรานะครับ ทำสรุปนะครับ เสร็จแล้วครูฝากนักเรียนแล้วกันนะครับ กลับบ้านไป ค้นหาไปสืบค้นหรือไปศึกษา สัตว์รอบบ้าน ไปดูบ้านใครมีจิ้งจกบ้านใครมี เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด หรือบางคนอาจจะเลี้ยงนก อ่ะเดี๋ยวครูให้ทำ
บ้านหนูเลี้ยงงูด้วย